ตรงนั้นเลย เอาตรงนั้นเลย ได้ป่ะได้ เอาเลยดิ เดี๋ยวโอ้ยยังไม่หมดเลย
เอ๊ะถังแก๊สอยู่นู่นถังลมนี่หลังถัง เอาสายมาแก
อำเภอมาช่วยเบื้องต้นเรา งบห้าพันเนาะ ซื้ออะไรก่อนชั่วคราว
แสดงว่าเนี่ยแหละ ใช่ดิไม่เหลือไม่เหลือเลยอ่ะ มีที่ไหนก็เมียไหม
ไฟอะมันขึ้นมาแล้วอะไฟมันแลบตรงสายวงจรอะ ก็ขึ้นไปสับไฟอะแล้วคราวเนี้ยจะเอาสายยางรถอะ ไม่ทันแล้วอะไฟแรงมากอะ
ตอนแรกอยู่บ้านคนเดียวใช่ไหม
อยู่บ้านคนเดียว
ช่วงประมาณกี่โมงเกิดเหตุ
สามโมง
สามโมงเช้า
ใช่ค่ะ
ก็ อยู่ในบ้านใช่ไหมตอนที่เกิดเหตุ
อยู่นอกบ้านนี่
อ๋อ
อยู่นอกบ้านแล้วสับเอาไม่ทันแล้วไฟเพราะว่าไฟฟ้าลัดวงจร โมงเช้าก็ฝาดบ้านรอบบ้าน
อ่า
พอฝาดบ้านรอบบ้านเสร็จเราก็แต่งตัว แต่งตัวไปขายของที่ตลาดบางเลเดียวโซน พอไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเปิ้ลแฟนโทรมา ว่า ไฟไหม้บ้าน ไฟไหม้บ้านเลยเราก็เลยต้องรีบวิ่งกลับมาพอวิ่งกลับมาไฟมันเจอควันขึ้นขโมงสูงขึ้นมานู่น เราก็เห็นแล้วแหละว่าไฟไหม้บ้านมากเลยเราก็ทำอะไรไม่ได้เข้าไม่ได้แล้ว จน จนเราอยู่กันสองคนแล้วก็จนแบบ ลุกจนลามไหม้หมดเลยเหมือนตอตะโกเลยที่เห็นเนี่ย
ก็ตกใจเหมือนกันก็อยู่ข้างบ้านก็
อยู่กันกี่คนครับที่บ้าน
อยู่กันสามคนค่ะ
ข้างบ้านก็เตรียมขนของ
ข้างบ้านก็ตกใจอ่ะใช่ไหมเห็นไฟขนาดนี้อ่ะแล้วมันก็โหโหโหมเยอะเยอะมากเลยแป๊บเดียวน่ะประมาณยี่สิบกว่านาทีอ่ะ มันก็หมด
ไฟรวดเร็วมากเลย
โอ้โหรวดเร็วอย่างอย่างไวเลยอะค่ะ